ร้าน Richman Shop No หนึ่ง เรื่องเติมเกม เติมเกม Call of Duty Warzone Modern Warfare สาม และ Call of Duty Mobile นะครับ สามารถเติมได้ทุกแพลตฟอร์มในราคาประหยัดถูกสุดๆ สามารถเติมได้ที่แอดไลน์ Richman Shop มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมง่ายเติมไว เติมเกมกับร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กับปืนนอกกระแสเช่นเคยนะครับ ผมก็ไปลองลองมาแล้ว ว่าปืนไหนเนี่ยที่มันมีเรียกว่า ค่าพวกค่าพลังที่โดดเด่นนะครับ เช่น damage ลั่นไว ความแม่นยำระยะความนิ่งจากที่ผมเคยจับด้วย แล้วจากที่ปืนที่ผมคิดว่า บางทีก็มีคอมเมนต์นะครับเอ่อคอมเมนต์ประมาณว่าเฮ้ยลองปืนนี้หน่อยครับบางทีผมก็ไป test แล้วแต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ย ปืนเนี้ยที่มันไม่มีคนเล่นเพราะมันไม่น่าสนใจจริงๆ แต่ถ้าผมลองแล้วผมคิดว่าปืนนั้นมันน่าสนใจนะครับ ผมเอามาแน่นอนนะครับ ประมาณนั้นเนาะบางอันอาจจะไม่ได้ทำนะครับ ตามคอมเมนต์เพราะผมไปลองมาแล้ว บางปืนอาจจะเช่นพวก Tec ไนน์ เอ เอ็กไน อะไรเงี้ยเราลองกันแล้วว่าถึงจะปรับจะ buff จะทำอะไรมาก็ช่าง แต่มันยังไม่มีจุดเด่นหรือจุดที่แบบ เฮ้ยมันมีคล้ายๆแบบปืนดีๆ หรือปืน meta อะไรเงี้ยแต่ทำไมคนไม่เล่นอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวเราจะมา ลงลึกกับเจ้าตัว Chicom กันนะครับ ปืน Chicom ที่ผมจะเล่นในวันนี้เป็นปืนสาย เอส เอ็ม จี นะครับ ประเภท Burst Mode ก็คือยิงเป็นชุดนะครับ ผมมองว่าในบรรดายิงปืนปืนที่ยิงเป็นชุดเนี่ย Chicom เนี่ยน่าจะ top top ของเกมนะครับ ถ้าใน เอ อาร์ ก็จะมีพวก Swordfish ใช่ไหมครับ แล้วก็ เอ็ม สิบหก เท่าที่ผมนึกออกนะ เอส เอ็ม จี ก็จะมีพวกเอ่อไอปืน Pharo แล้วก็ Chicom นี่แหละครับ แต่ถ้าวัดกันในปืน Burst Mode เอ อาร์ เอส เอ็ม จี อ่ะผมชอบ Chicom มากที่สุด เพราะอะไรครับ Chicom คุณดูเลยครับ damage เนี่ยเอาจริง burst เม็ดละ สี่สิบ นะครับ แรงมากๆนะครับ แรงมากๆใน เอส เอ็ม จี นะครับ แต่ด้วยความที่เขาเป็น เอส เอ็ม จี เนี่ยกลางไกลเนี่ยจะ burst ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่า damage จะตกลงเยอะ แต่ก็เนาะมันตรงกับคำว่า เอส เอ็ม จี นะครับ ใกล้กลางนี่ god มากๆนะครับ อัตราการลั่นการ burst กระสุนเนี่ย แปดสิบ ครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ความแม่นยำใน หกสิบ อันนี้เดิมๆเลยนะ แล้วก็ความคล่องตัวเดิมๆน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ และยิงเดิมๆน่าจะประมาณ สี่สิบ ห้าสิบนิดๆไม่ถึงไม่ถึง ห้าสิบ นะครับ สี่สิบ และการที่มัน damage มันแรงอะครับ ผมก็เลยต้องเพิ่มระยะ damage ให้มันสุดไปเลยนะครับ ตามจริงใส่ระยะ damage แค่ชิ้นเดียวได้ก็คือ Monolithic อะคุณใส่ได้เลยชิ้นหนึ่งนอกนั้นคุณแต่งอะไรก็เอาเลยนะครับ เพราะว่าปืน burst mode อะขอแค่ลดแรงดีดแนวตั้ง คุณเอาแรงดีดในการ burst เขาอยู่นะครับ เวลายิงเป็นชุดแรงดีดมันเป็นชุดไง ถ้าเราแต่งให้มันนิ่งตรงนั้นได้ และเพิ่มระยะ damage ให้เขาได้ มันจะแรงและมันจะคุมง่าย และมันจะทำให้เรา เรียกว่าวางเป้าโดยไม่ต้องมาเป็นห่วงหรือกังวลเกี่ยวกับแรงดีดที่มันไม่สม่ำเสมอเหมือนตอนเรายิงปืนที่มันต้องกดค้างหรือปืน auto นะครับ ผมก็บอกว่าเซตที่แบบเพิ่มระยะไปเลย แล้วก็เพิ่มความนิ่งเนี่ยจะได้เปรียบมากๆนะครับ และทำไมผมต้องใส่ระยะ damage ที่สอง อย่างแรกเลยคือมันได้ระยะ damage เพิ่มด้วย อย่างที่สองคือมันลดแรงดีดแนวตั้ง สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ และแรงดีดแนวนอนเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์เลยทำให้แรงดีดแนวนอนปืนนี้ไม่มีเลยนะครับ ผมกล้าพูดเลยว่าแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ได้แบบ เอาโทรศัพท์วางไปที่นิ่งแล้วกดกดแบบกดแล้วก็จ้องแบบเฉพาะแรงดีดแรงนองอ่ะมันมันจะไม่เห็นด้วยตาเปล่าหรอกนะครับเราต้องแบบ เรียกว่าดูจริงๆอ่ะจะเห็นประมาณนั้นนะครับก็เลยคิดว่าใส่ลำกล้องแล้วก็ mono นะครับเพิ่มระยะ damage ให้สุดไปเลยระยะ damage จะอยู่ห้าสิบเก้านะครับก็จะทำให้สิบ สิบห้าเมตรเนี่ยจะเม็ดละสี่สิบเอ็ดนะครับแขนประมาณเม็ดละสามสิบกว่าแรงนะครับแรงมากๆนะครับแล้วมัน burst ไวปืนนี้นะครับลั่นแปดสิบเลยนะครับส่วนนอกนั้นผมจะเพิ่มความคล่องตัวด้วยพันท้ายซูมไวแล้วก็ โอ ดับเบิลยู ซี ก็ซูมไวแม่นยำแล้วก็ ผมเล่นแค่แม็กสี่ห้านะครับเพราะว่าแม็กห้าสิบเอ็ดเนี่ย ข้อเสียเยอะไปหน่อยนะครับได้ซูมช้าลงด้วยแล้วก็ได้ reload ช้าลงแล้วก็ได้ความเร็วขึ้นที่ช้าลงเยอะพอสมควรนะครับผมก็เลยไม่ใช้นะครับพอมาใช้แม็กสี่ห้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้มีอ่ามีความรู้สึกมี feeling ของ เอส เอ็ม จี อยู่ก็คือคล่องตัวกระฉับกระเฉงมันเล่นอะไรมันดูกระชับไปหมดกดปุ๊บซูมมับ อ่าสไลด์ปุ๊บสไลด์ปั๊บเดินปุ๊บเดินปั๊บอะไรกันนะมันทำให้แบบติดมืออ่ะมันติดมือนะครับมันไม่หน่วงนะครับประมาณนั้นมันไม่ช้าเกินมันไม่อืดเกินมันทำให้เล่นง่ายนะครับประมาณนั้นแต่ถ้าใครเป็นคนที่ไม่ได้ชอบเล่นปืนไวอยู่แล้วอาจจะใช้แม็กห้าสิบก็ได้นะครับแต่มันจะอืดลงหน่อยถ้าคุณรับได้คุณจัดได้เลยนะครับประมาณนี้แล้วกัน อ่าเดี๋ยวผมเอา loadout นี้นะครับไปลองใน rank Legendary ให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับและในตอนนี้เนี่ยก็มี skin กลับมาขายอีกหนึ่งอันนะครับก็คือ น่าจะเป็น ซี บี อาร์ โฟร์ นะครับกราเตอร์กัปนะครับ ซี บี อาร์ โฟร์ จระเข้นะครับ ก็เป็นอะไรที่สวยนะ skin นี้นะครับถ้าใครชอบแนวแบบท้องทะเลแนวออร่าสีฟ้าออร่าน้ำทะเลอะไรเงี้ย ดูดีนะครับ มันก็เป็นจระเข้เนาะแต่ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบอ่า skin อื่นมากกว่าของ ซี บี อาร์ โฟร์ เนาะเพราะมันมี skin แดงนะครับแต่ถ้าคุณชอบสไตล์นี้หรืออยากแบบกดท่าเต้นหน่อยเนี่ยเรียกว่าจัดได้เลยนะมันก็ปั่นอยู่เหมือนกันท่าเต้นนะครับหรือท่าทางนะครับดูดีแล้วดูดิไอ้ยโคตรเท่อะน้องอลิซาเบธมาเหยียบปากจระเข้มันมันมันดูเฟี้ยวดีนะครับ ประมาณนั้นละกันนี่โอ้โหแล้วยิงปืนกอกปากจระเข้เลยโหโคตรเอาอะ แล้วน้องแกใส่กระโปรงอย่างสั้นแล้วไปถ่างขาโอ้โหเจริญเจริญเลยนี่ประมาณนี้นะครับก็เหลือเวลาสิบกว่าวันนะครับส่วนปืนอื่นที่พูดไปในคลิปที่แล้วหรืออะไรอ่ะอยู่เหมือนเดิมนะครับถ้าอยากจัดไปจัดกันได้และเติมเกมผ่านร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับเรียกว่าเป็นร้านที่ครบจบ ในที่เดียวในเกมเลยก็ว่าได้มันเรียกว่า เว็บก็ได้เติมผ่านไลน์ก็ได้มีหลายเกมให้เลือกเติมเลือกอะไรนะครับถ้าเติมในเว็บก็มี Richman Coin ใช้แทนส่วนลดในรอบต่อไปได้นั่นเองนะครับคุ้มค่ามากๆนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ใน rank กันนะครับลุย มาครับตอนนี้เราอยู่กับด่าน Standoff นะครับ chicom จะไหวไหมเพราะด่านนี้ใช้ระยะค่อนข้างเยอะอยู่นะสำหรับปืนแต่เราใกล้กลางนี้เราดีอยู่ สวยครับ โอ้โหผมรูดไปแบบปางตายทุกตัวเลยแต่ว่าไอตัวที่ผมรูดจะตายแล้วแม่งเสือกแบบมันเหลือโลมากนะครับแต่มันไม่ตายสักที โอ้โหข้างหลังก็ตามมาข้างหน้าก็สวนผมไม่ นัวจริงครับตรงนี้ โอ้ยได้สองเลย เอ้าบนหัวมี ไม่ใช่บนหัวอยู่ตรงนี้เลย ยิงฟรีเลยนะไอ้นั่นน่ะ ครับน่าจะไปจุดใหม่หมดละ มีอีกนะครับข้างล่าง ผมไม่แอบแล้วกัน เอ้ยระยะใกล้เราแรงนะครับ ขวาเหมือนจะมีอีกแต่ไม่มีละปล่อยรถบังคับก่อนเลยระยะใกล้ล็อกปะ โอ้โหไอตัวนี้โลล็อกแต่ว่ามันยิงสวนผมได้ก่อน นะครับ ยู เอ วี ไปแล้วก็ขี่รถโดรนไปทางนี้แล้วกันหือ ใครยิงผมวะนะ เอ้ยได้อยู่ระยะใกล้เราก็อย่าไปกลัวครับวางให้มันตรงๆอ่ะ อืมได้อยู่ สวยเพื่อน อืมได้ครับ อืม นี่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  อืมไป ถอยมาใช้ของหน่อยครับถ้าไม่ได้ใช้วัดแต่ฝีมือนี่ เราก็จะมีพลาดเหมือนกันเนาะ เกม เอฟ พี เอส เกมยิงมันโดนกันได้นะครับ เฮ้ย โอ้โห Reactor Core เสียเลยอย่างงี้ เฮ้ยแต่ได้อยู่ ไอตัว Reactor Core มัน cancel พอดีนะครับ อืม ไป สวยเพื่อน เฮ้ย ยิงได้พอดี สวย อือหือ มันเหลือกันแบบโลโลทั้งนั้นเลยนะครับซักๆทั้งนั้นเลย ผมรับเก็บงานเองครับเพื่อนๆ เออ มาเลย อืม ไม่มีแล้วครับทางนี้ สลับเกิดละ โอ้โห ขวามา มันเกิดตรงนี้ <laughs> เกิดข้างๆผมเลยอะ ดักนี้แล้วกันนะครับ จุดใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวมาดักแถวนี้ก็ได้ ผมว่าทางนี้แหละ น่ามีมาแน่นะ อืม ได้อยู่ สไลด์ก็ไม่รอดครับ เราแรงจริงนะครับ ปืนเรา นะครับ เราไปจุดใหม่ เพื่อนเข้าจุดกันหมดแล้ว ผมน่าจะวัดนี่นะครับ แต่อย่าโผล่เยอะ โผล่เยอะไม่ได้นะครับ เราวัดไกลไม่ได้ขนาดนั้น เพราะเราเจอแต่คนไม่เดินนิ่งๆหรอกครับ เราเจอแบบสไลด์กระโดดจ้องแย้งจ้องแย้งเนี่ย อุ้ยในจุดเหลือคนเดียว โอ้โหสองตัวเลยข้างบน เราก็นึกว่าจะแบบมาขำๆสักตัวอะไรปาระเบิดตรงนู้นครับ เผื่อโดนรถระเบิดแล้วเราจะได้กำไรไปด้วยแล้วกัน โอ้ยสวย เฮ้ยได้อยู่ ผมโดนตัวไกลยิงเกือบตายนะครับหลบก่อน สิบวิละรอจุดใหม่ตรงนี้เลย ในบ้านนี้มาละ ข้างบนนะครับ โอ้โห จะยิงตัวก็ยิงไม่ทันผมเลยจะยิงโทฟี่เรียบร้อยเลยดับ สวยป่ะ อืมโอ้โหลีกเตอร์คอข้างบนครับ โอ้ยอ่าไม่เจออ๋ออยู่นี่โอ้โหมันอยู่ขวาผม ผมเพิ่งเห็นปลายไอ้ปลายมือมัน อ่าครับเปิดเป็นคู่เลยฉันได้ใช้แบบไปดู เฮ้ยตัวเดียวเพื่อนใต้ตีนใต้ตีนสวย หกแต้มชนะได้ปะไม่น่าจะได้แล้วเนี่ย โอเคครับสวยอยู่ นะครับโอ้ดีนะบอกเลย เจอทีมดีด้วยครับแบบว่าไม่ยืนอยู่จุดกัน สามสี่ ตัวจุดเดียวจนกว่าเวลาจะหมดเนี่ยถ้าเหลือสิบวิเนี่ยผมมองว่าถ้าจุดนั้นมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะผมว่าควรจะ move ได้แล้วนะอันนี้คือหลักการเล่น hardpoint ที่ค่อนข้างถูกวิธีนะครับอาจจะไม่ได้แบบแนวนักแข่งแต่ว่าเล่นใน rank ถ้าได้อย่างนี้เจอทุกตาเลยผมโอ้โหรักตายเลยเพื่อนร่วมทีมนี้นะครับผมทุกคนที่ แบกแล้วก็เดินเกมมาดีๆนะครับทำให้ผมเล่นง่ายเลยนะครับแล้วก็ทำให้ปืนมันดูแบบ เออปืนมันดูโกงเลยนะครับแต่ปืนมันก็เก่งจริงๆนั่นแหละปืน burst mode นะครับ มันต้องการแค่ถ้าคุณจะเล่นให้มันเก่งนะครับ burst mode ทุกปืนนะครับ ลากเป้าให้ทันครับใช่ลากเป้าให้ทันและระยะ god ของมันคือใกล้กลางครับไกลเล่นได้ไหมได้ครับแต่ถ้าระยะไกลเราเจอ ยู เอส เก้า อย่างเงี้ยเจอ Type สิบเก้า เจอพวกคิโลเจอพวก เอ็ม โฟร์ อย่างเงี้ยที่เขากดค้างได้เลยเขาไม่ต้องมาคุมเขาไม่ต้องมาลากอะไรเยอะเขาแค่ลากตามตัวเราเหมือนเดิมแต่เขาไม่ต้องมาแบบอืมเขาไวกว่าเรานะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ burst mode ยิงเป็นชุดเขายิงรัวเป็น auto มาเลยถ้าอย่างนั้นเราเราเจอแล้วเราลำบากนะครับระยะใกล้ระยะกลางปืน burst mode god มากๆนะครับถ้าไกลจริงๆเนี่ยถ้าวางเป้าดีวางเป้าเก่งผมมองว่าเอาไหวนะครับเนาะประมาณนั้น แต่ก็เรียกว่ารู้ขีดจำกัดของปืนที่เราใช้แล้วกันนะครับถ้าใกล้กลางเล่นได้ดีเราก็ใส่แม่งเลยใกล้กลางอย่าไปกลัวนะครับอย่าไปดึงเชิงอะไรเยอะเราสู้ได้เราสู้นะครับแต่ถ้าระยะไหนไกลเกินเราเจ็บไม่ต้องฝืนนะครับ โยกให้เลือดรีแล้วค่อยเล่นเนาะประมาณนั้นเขาเรียกว่าเป็นปืนที่ ถ้าเล่นเข้ามือไอ้ปืนพวกประเภทเนี้ยคือคุณเล่นได้เกรียนพอๆกับลูกซอง snipe เลยแต่ก็จะไม่ขนาดนั้นหรอกนะครับเพราะถ้ามันฮิตจริงมันดีจริงคนคงเล่นถล่มทลายเหมือนลูกปืนธรรมดา auto ธรรมดาลูกซอง snipe ไปแล้วนะครับประมาณนั้นเนาะเหตุผลที่ burst mode มันยังไม่ได้โกงเกรียนเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะว่าปืนใหม่สมัยใหม่เนี่ยพวกปืน auto กดค้างยิงแล้วมันออกรัวเลยไม่ต้องมาแบบยิงทีละชุดช้าๆอืดอาดยืดยาดเนี่ยมันโกงแล้วนะครับถ้าสมัยก่อนมันไม่ได้โกงเวอร์ฉีกขนาดนั้นมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่ปืนเอ่อ เค เอส พี สี่สิบห้า ที่มันเป็น meta เอส เอ็ม จี อยู่ช่วงหนึ่งเป็นปืน burst mode นะครับแล้วก็ฟาโลมันก็มีผลใน meta อยู่ช่วงหนึ่งในแบบยุคโอ้โหปีสองปีที่แล้วเลยมั้งมันก็เคยมีนะครับแต่พอสมัยนี้มัน ปืนเขาเรียกว่าปืนหลังๆมันโกงมากๆแล้วนะครับปืน burst mode คือผมเรียกได้ว่า เรียกว่ากระแสหายไปเยอะนะครับเนาะปืน burst mode แทบทุกปืนแม่งแทบจะเป็นปืนนอกกระแสหมดแล้วแต่ผมคัด chicom มาเพราะว่าค่าต่างๆพวกดามง damage ลั่นนู่นนี่นั่นมันเวอร์มันเยอะมันดูเยอะมากพอมาเล่นจริงๆถ้าเราเข้าใจปืนแล้วเราเล่นออกมาได้ดีเข้ามือมันก็เล่นได้ดีนะครับเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับผมผมก็ยังไม่เข้ามือเลยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีปืนนอกกระแสแนะนำอะไรอีกนะครับที่แบบอุ้ยค่าพลังต่างๆแม่งดูดีเลยครับแต่ผมไม่เคยเห็นคนเล่นเลยแนะนำกันได้เดี๋ยวผมมาจัดให้มามาแชร์ของแต่งให้ละกันนะครับประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะครับอาจจะอธิบายยาวพูดยาวหน่อยเพราะว่ามันเป็นปืนนอกกระแสเนาะมันต้องอธิบายอะไรให้ครบเพราะว่าบางทีแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอ่อเพิ่งมาเล่นใหม่หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เขาไม่เคยเล่นปืนนี้มาก่อนเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าปืนนี้เป็นยังไงอะไรเวลาเจอจะได้จะได้เอาไปเล่นได้แล้วก็คิดแผนรับมือได้เวลาเจอนะครับประมาณนั้นละกันขอบคุณทุกการรับชมมากๆนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็หาร้านเติมเกมแนะนำร้าน Richman Shop ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ